ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาให้ครบหนึ่งเด้อครับนี่ ครับ ฝนตกเด้อครับอาจจะได้ยินเสียงฝนว่าผมบ่ได้ใส่ไมค์นะครับเอาเสียงสดผมสิพอได้อยู่หรอครับ ครับเบิ่งเลยครับ แม่นี่ความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบเด้อครับได้เครื่องอมเครื่องแดงครับ แต่บ่เพียงครับได้งัวลูกแรกนะครับรับประกันขาทกขาถอนรับประกันสิบห้ามื้อครับ งัวลูกแรกแต่ว่านี่น่าสิมีใบโพธิ์อย่างน้อยนะครับ ครับบ่เป็นหยังครับ นี่ล่ะจำง่ายครับพี่น้องเบิ่งเลยวนๆรอบๆนมตีบ่มีติงครับ เครื่องดำเครื่องอมเครื่องแดงครับเบิ่งเลยครับ นี่ น่าเลี้ยงพี่น้องผมสิเปิดราคาถูกๆเลยครับ พร้อมส่งส่งให้ที่ทั่วอีสานครับเบิ่งเลยครับ แม่งเบิ่งเลยครับ ครับ นี่นี่นะจำง่ายครับผม เปิดราคาไปแม่ลูกถูกๆแล้วครับ หมื่นเจ็ดพันครับส่งให้พี่ทั่วอีสานนะครับเบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวครับลูกสาวงามๆครับนี่ ลูกสาวงามครับเลยครับนี่เบิ่งเลยครับ ลูกสาวเจ็ดแปดเดือนแล้วก็แม่ว่ารู้ว่าทับบ่ทับเบิ่งลูกสาวครับเจ้าลูกสาวเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ งามๆครับพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้ หมื่นเจ็ดพันครับเบิ่งให้เลยครับนี่นี่ลูกสาวงามครับ ท้ายกลางสายฝนนะครับเด้อ ส่งให้พี่โดยสารครับเบิ่งเลยเจ้าลูกสาวคุ้มแล้วครับ ฝนตกครับ นั่นแหละ มึงแม่ที่หนึ่งนะครับ ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง